สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาทำเตรียมเครื่องทำใส้อั่วกันค่ะ อันนี้หมู เขาสั่งเยอะเราก็ทำอันนี้ตะไคร้หั่นค่ะเดี๋ยวเราเอามาบดอีกที มะกรูด ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ อันนี้เจ๊จัดการแล้วก็ ผักชี ค่ะนี่เครื่องที่จะต้องทำสำคัญคือผักชี ต้นหอม เจ๊ทำแบบฉบับของเจ๊นะคะมันไม่เหมือนของคนอื่นอันนี้ขมิ้นค่ะ นี่เราใส่ขมิ้น แต่ว่าสูตรแต่ละสูตรเนาะแต่ว่าลูกค้าชอบที่เจ๊ทำนะคะ มีหลายเจ้าค่ะที่มาสั่งให้เจ๊ทำส่ง ตามร้านค่ะ สวัสดีค่ะ FC วันนี้เจ๊วันจะพามาดู เจ๊วันทำใส้อั่วกันค่ะ ไส้อั่วเราต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะว่ามันเผ็ดเผ็ดพริกแกงค่ะ เราใส่เครื่องแกงไปด้วย ไส้อั่วนี่เจ๊จะบอกให้รู้นะเจ๊ทำแบบฉบับของเจ๊ค่ะ สูตรแต่ละคนแต่ละอย่างแต่ละคนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่สูตรเจ๊ ก็มีคนชอบเยอะนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันหอย เจ๊ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ เราก็เลือกเอานะ ยี่ห้อที่เราถูกใจว่าเรา อันไหนรสชาติดี นี่ต้นหอมค่ะต้นหอมหั่นฝอย ใส่ลงไปเลยค่ะนี่คือเจ๊ทำส่งเขาค่ะเจ๊ต้องใส่เยอะ อันนี้เป็นผักชี ผักชีหั่นพอหยาบๆนะคลุกเคล้าเข้าไป อันนี้เป็นมะกรูดมะกรูดหั่นฝอยค่ะ นี่ อันนี้คือ ตะไคร้ แล้วก็พริกแกงเครื่องแกงค่ะคือเครื่องแกงใส่ในนี้ตะไคร้ขมิ้นแล้วก็เครื่องแกงทั้งหมดได้ใส่ไว้ในนี้นะคะ เราก็มาคลุกเคล้ากันค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะให้ผสมกันผสมกันนะคะ ก็ผงชูรสกับเกลือค่ะ เราก็คลุกเคล้ากันแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้า FC อยากรู้ว่ารสชาติมันได้ที่ไหมก็ลองหยิบไปสักนิดก่อนที่เราจะยัดใส่ไส้นะคะ เราหยิบไปแค่นี้ลองไปย่างกินดูก่อนค่ะเจ๊จะใช้ลองหยิบดูแล้วไปย่างกินดูก่อน ชิมดูก่อนถ้ารสชาติใช้ได้เจ๊ถึงจะใส่ลงไปในไส้ค่ะ ถึงจะยัด ว่ารสชาติจะเป็นยังไงคุณ FC ต้องการรสชาติแบบไหนรสชาติแบบที่คุณชอบเผ็ดถ้าอ่อนเผ็ดก็ใส่พริกลงไปอีก ใส่เครื่องแกงลงไปอีกค่ะถ้าเกิดว่า อ่อนผักชีก็ใส่ลงไปใบมะกรูดหรืออะไรตะไคร้ อยากเสริมอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่อันนี้เดี๋ยว เรายัดอีกที เดี๋ยว อยู่ในประเทศญี่ปุ่นถือว่า ทุกอย่างมันพร้อมค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอะไรมันพร้อม น้ำร้อน หน้านี้ เราก็เอาไว้นี่ ขมิ้นอันนี้นะเหลืองหมดเลย ปั่นขมิ้นหัวเดียวเหลืองหมดเลย นี่ค่ะ ยัดเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วมัดเป็นถุงละครึ่งโลค่ะ แล้วก็เราก็จะไปส่งเขา เสร็จแล้วค่ะ นี่ ทำแล้วเราก็แพ็คไว้แบบนี้นะคะ นี่ ครึ่งโลค่ะ มีหลายอย่างและทำ บางคนก็ชอบเป็นท่อน บางคนก็ชอบวงกลม นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปส่งกัน ส่งลูกค้าค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊วานด้วยค่ะ